วันนี้เราก็จะมาแก้ปัญหาในเรื่องของอขื่นวิทยุที่มันไม่ชัดนะคะมันจะมีเสียงสัญญาณรบกวนญญกวนะคะจะมีเสียงสัญญาณรบกวนเราต้องคอยจับหรือว่าหมุนหาทิศทางบางทีมันก็นชัดชัดบ้างไม่ชัดบ้างญญญน,นะคะ อันนี้เราจะมาแก้ปัญหากันก็คือดีเสียนิดนึงก่อนก็คือถ้าเรามีเนี่ยนะคะสายชาร์จสายชาร์จสายชาร์จโทรศัพท์หรือสายสายชาร์จโทรศัพท์เก่าที่เราไม่ใช้แล้วหรือจะสายอะไรก็ได้ที่ข้างในมันมีทองแดงน,นะคะเราก็ทําการเอาสายตัวนี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์โดยเราทําการเป่า ตัดหัวออกนี่นะะอันนี้มันเป็นสายลักษณะนี้แต่ว่าสายทั่วไปก็ใช้ได้เลยสายที่ชักแบบอันเก่าเราก็ได้ที่มันพังแล้วได้ได้ทุกสายที่มีทองแดงอยู่เพราะเราต้องการใช้ทองแดงแล้วก็ตัดออกเลยตัดออกตัดออกเพื่อเราจะได้ปอกสารตัดออกทั้งสองข้างถ้ามันมีสองข้างก็ตัดออกถ้าว่าเป็นเต้า พี่ชาร์จโทรศัพท์เราก็ตัดหัวเต้าของมันออกนะนี่เราก็จะได้สายอย่างนี้ปอเปล่าออกความยาวก็พอประมาณหนึ่งเพราะเราต้องใช้ความยาวด้วยแล้วเร,เราก็ค่อยทำการปอกสายตำแหน่งปอกสาย ตํยาก็พอประมาณที่าทําได้แล้วก็ทํการหมุนจะมีสายอยู่ข้างในอยู่แล้วเราก็ใช้แค่สามเส้นสีไหนก็ได้นู่นไเพราะว่าเป็นสายทองแดงเราใช้สีขาวเรใช้สามงส้สามแล้วประกอบ For advertising inquiries, please email us at Thailand.com Is the Great Wall of China really the only man-made structure that can be seen from space? The answer to this question depends on your definition <delos bugs> of, of and space. Although it's technically uh, possible for the unfaded to so see the Great Wall of China from below orbit and. กดลงไปกดแล้วก e ็บิดนิดนึงเพราะว่าสายมันบางสายมันสายนเล็นิดนึงแล้ว like ก็ใช <Therefore, this S 1> ้ล like ิปเป็นตัวพ <Double S 1> ูดออกเลื่อนออกถ้ามันขาดบ้างก็ไม่เป็นไหนะถ้าเราใช้เส้นเดียวเนี่ยมันจำพันสายโอกาสไม่ดี Earth orbit. อืมโอเคได้ละสามเส้นนี่สามเส้นมันก็กลับสามเส้นเม็บพันพันให้เป็นเส้นเดียวสล้แล้วก็า e n o y the of your แล้วมากุมนัดสวัสดีค่ะแ้กจัง แล้วเราก็ยกสายตัวนี้ซึ่งด้านนี้เราไม่ได้ปอกนะก็ยกสายที่เมาได้งนี้ก็ชัดแลวสัญญาณเสียงรบกวนก็หายไปที่สุดมากที่สุดสัญญาณเสียงรบกวนหายเลยเห็นไหมครับเราสามารถเคลื่อนตำแหน่งได้ ถ้าเราเอาลงมาอยู่ต่ำมันจะเกิดเสียงรบกวนเราต้องไวที่สูงนิดนึงนะะโอเคไหมคะอันนี้เราก็ฟังเพลงเพาะๆได้โดยที่ไม่ต้องมีสัญญาณขึ้นรบกวนถ้าไม่อยากถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากช่องนี้นะคะถ้ามีคลิปดีๆก็จะนำมาเผยแพร่ต่อไปนะคะก็ช่วยฝากกด ติดตามให้ด้วยนะคะกดไลค์ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ